ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับ EP ที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกวันลุมพินีที่เวทีมวยลุมพินีให้แล้ว ท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสี และช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับสนอกสนใจครับรายเสียงมวยมีให้ฟังกันทุกวันรวมถึงด้านของข้อมูลมวยน่าเล่น ข้อมูลมวยน่ารองรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศ สามารถสมัครเข้ามากันได้กับด้านของกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 รายเสียงมวย ข้อมูลมวย ข้อมูลฟุตบอล มีจบครบที่เดียวในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 2 นะครับพฤษภาคมวันนี้ก็ลุ้นกันในยาวครับทั้งวันหวยออกด้วยครับมีมวยด้วยแล้วก็มีฟุตบอลด้วยนะครับฟุตบอลคู่แรกที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับมือกับทางทีมฟอร์มแกร่งทีมฟอร์มแรงก็คือทางหมาป่าวูฟแฮมตันครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านครับคือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะก็มีทางเฮดโค้ชชาวสเปนก็คือทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนด้านของทางผู้มาเยือนนั้นก็ทางวูฟแฮมตันนั้นก็มีทางเฮดโค้ชครับก็คือทางวิกเตอร์เปเรราคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านทางแมนซิตี้ครับมีชนะ 4 เสมอไป 1ล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางฟอเรสต์มา 2-0 ส่วนทางครับวูฟแฮมตันผลงานดีมาก 5 นัดหลังสุดชนะมารวดล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางเลสเตอร์มา 3-0 ฟุตบอลคู่นี้เลทเปิดทางนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขัน ผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้รวมถึงการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปด้านของวันนี้ครับ line up นักเตะจะเป็นเรื่องของระบบนะครับ 4 2 3 1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าสเตเฟนออเตกายืนให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพูดสู่ค่ำคืนนี้นะครับสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟร์จะเป็นทางเจ้ารูเบนดีอาร์ตยืนคู่ทางยอสโกกาบิโอนก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้ามาเทอุสนูเนสกับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้านิโก้โอเรลี่นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กโฟร์ของทางแมนซิตี้เจ้าบ้านนะครับแผงแดนกลางจะเป็นทางเจ้ามาเตโอคูวาซิตครับยืนคู่กับทางเจ้าครับลิโก้เลวิสครับและทางเบนาโต้นะครับซินวานะครับก็เป็น 3 แดนกลางครับของทางนะครับแมนซิตี้ค่ำคืนนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำเป็นเจ้าฟิลโฟเดนดาวเตะทีมชาติอังกฤษตัวที่ 1 ตัวที่ 2 เจเรมี่โดกูครับและวันนี้หน้าเป้าจะส่งทางเจ้าโอมามามุดนะครับดาวเตะซึ่งย้ายมาจากในด้านของสโมสรไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันยืนเป็นหน้าเป้านะครับในด้านของข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ผมเมธหัวเมธาแจ้งข้อมูลให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกเรื่องของทางผู้มาเยือนกันบ้างคือทางวูฟแฮมตันนะครับระยะหลังๆนี่ฟอร์มแกร่งฟอร์มแรงมากนะครับชนะมา 5 นัดด้วยอ่ะเรามาดูตัวผู้เล่นกันค่ำคืนนี้กันนะครับวูฟแฮมตันครับใช้ระบบครับ 4-3-2-1 ครับเน้นรับแล้วโต้ผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้าโซเซ่ซายืนเฝ้าเสาให้ทางวูฟแฮมตัน4ประการหลังแผง back four จะเป็นเจ้ามานูเอลนะครับยิบบากูครับยืนคู่กับทางเจ้าตัวซิโกเมสครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้าแมตต์โดเฮอร์ตี้ครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นเจ้าเนลสันเซมิโดครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางวูฟแฮมตันผู้มาเยือนนะครับส่วนทางแผงแดนกลางจะเป็นเจ้าซาวโกเมสยืนคู่กับทางเจ้าอันเดสนะครับดาเนเต้ครับและทางเจ้าครับเรยานนะครับไอมารูลีก็เป็นในร่างของ3แดนกลางครับของทานครับวูฟแฮมตันครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นเจ้ามาเตอุสคุนย่าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ครับมาเชลครับมูนิชชี่แล้วนี่นาเป็นเจ้ายอแกนนะครับลัสเตลก็เป็นรายเชื่อของทางวูฟนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองผมมวยหูเมธานี่ครับแมนซิตี้แข่งในบ้านก็จริงแต่ในด้านของทางวูฟแฮมตันก็เป็นฟุตบอลที่เน้นเป็นระบบนะครับและที่สำคัญเสียประตูยากด้วยนะครับวันนี้แมนซิตี้ต่อตั้งลูกครึ่งแบบนี้นี่ผมดูว่าเสี่ยงเกินไปนะมีสิทธิ์ชนะนะครับก็จริงแต่ว่าผมดูว่าเฉือนนะเพราะกินในด้านของทางแผงหลังของทาง วูฟยากนะครับฟุตบอลคู่นี้เลทเปิดทางนะครับแมนซิตี้ต่อตั้งลูกครึ่งแบบนี้ไม่น่าต่อนะครับวันนี้ผมดูว่าเฉือนนะวันนี้ให้ลองครับที่ทางหมาป่าวูฟแฮมตันครับค่ำคืนนี้นะครับคู่ต่อมาฟุตบอลบุนเดสลีกาประเทศเยอรมันค่ำคืนนี้มีแข่งกัน1คู่ไฮเดนไฮม์นะครับวันนี้เปิดกับทางโบคุมฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางบอลลองทางโบคุมครับวันนี้จะยันเสมอทางไฮเดนไฮม์ได้นะครับและคู่ต่อมาครับเกาโซเซอาร์มที่อิตาลีค่ำคืนนี้กระทิงหินโตริโน่วันนี้เปิดบ้านจากทางเวเนเซียวันนี้จัดไปกระทิงหินโตริโน่และคู่ต่อมานะครับลาลิก้าของประเทศสเปนค่ำคืนนี้ราโยบาเยกาโน่วันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางเคตาเฟ่วันนี้ลองที่ทางเคตาเฟ่นะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดครับลีกประเทศฝรั่งเศสครับวันนี้นะครับนิสนะครับวันนี้เปิดบ้านครับจะชนะทางแรงนะครับวันนี้จัดไป 5 คู่นะครับในของฟุตบอลพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมเมธากรติดตามทั้งมวยช่อง3สำหรับวันนี้สวัสดีครับ